สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำรถบ้านๆให้ท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้เป็นรถ TOYOTA VLOS ตัว E ปี ศูนย์หก เกียร์ออโต้ค่ะทุกท่านรถอยู่จังหวัดสุโขทัยนะคะ โซนภาคเหนือกำลังมองหารถไปใช้อยู่เข้าไปชมกันได้ค่ะ ไปทดลองขับกันได้นะคะ นัดหมายล่วงหน้าได้โดยตรงด้วยตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์ติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ สอบถามเพิ่มเติมหรือนัดหมายดูรถ เน้นติดต่อกันโดยตรง เพราะแอดมินเพียงแนะนำข้อมูลให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ รถ TOYOTA VLOS ตัว E ปี ศูนย์หก ระบบไฟฟ้าเกียร์ออโต้ ราคาคันนี้ แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เป็นรถบ้านสภาพดี หน้าหลังเดิมๆ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก พวงมาลัยพาวเวอร์ สีสันรอบคันยังสวย เครื่องดี ช่วงล่างดี ขับขี่นิ่มนวล มีดิสเบรกสี่ล้อค่ะ เกียร์เข้านุ่มไม่มีสะดุดนะคะ แอร์เย็นระบบไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้ครบ มีระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เบาะแน่นสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาด วิทยุมีฟัง ยู เอส บี ใช้งานได้ คอนโซลสวยด้วยนะคะ เอกสารมีครบพร้อมโอนค่ะ สนใจทักไปคุยกันได้โดยตรงนะคะ แอดมินแจ้งข้อมูลเรียบร้อยแล้ว และใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ